อืม
เมื่อคืนนอนไม่หลับอีกแล้วเหรอ ใกล้จะแข่งคัดเลือกแล้วนะ
ว่าน่ะ บ่นเป็นพ่อเลย
ก็เป็นห่วงไหมล่ะ หืม
ครับพ่อ
เอาที่สบายใจเลยจะพ่อจะผัวจะเมีย
เฮีย
อืม เลิกบ่นแล้วไปกิน
ผมไม่ได้ซื้อ
กินเยอะๆจะได้โตไวๆเด็กน้อย หรือ
เฮีย